กัมพูชากำลังเผชิญวิกฤตทางเศรษฐกิจที่รุนแรงกว่าที่รัฐบาลยอมรับต่อสาธารณะแม้ผู้นำจะพยายามสร้างภาพว่าประเทศยังมั่นคงแต่ข้อมูลภายในและรายงานจากนักเศรษฐศาสตร์ระบุว่ารายได้รัฐลดฮวบขณะที่ภาระหนี้เพิ่มขึ้นต่อเนื่องจนงบประมาณประจำปีเริ่มขาดดุลในระดับน่ากังวลและนี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้กัมพูชาไม่สามารถเสี่ยงเปิดศึกหรือเคลื่อนไหวกองทัพต่อไทยอย่างที่เคยทำในอดีตได้อีกต่อไปขณะเดียวกันแหล่งเงินทุนสำคัญ ที่รัฐบาลหวังพึ่งพาในการฟื้นฟูเศรษฐกิจกลับปิดประตูใส่แบบไม่ไว้หน้าเมื่อความพยายามกู้เงินรวมกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์จากต่างชาติและสถาบันการเงินระดับโลกกลับถูกอนุมัติจริงเพียงประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์เท่านั้นตัวเลขที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในแวดวงการทูตของอาเซียนและกลายเป็นสัญญาณชัดเจนว่าโลกไม่เชื่อมั่นกัมพูชาหลายประเทศโฟกัสที่ปัญหาใหญ่คือความโปร่งใสในการบริหารงบประมาณซึ่งถูกตั้งคำถามมานานว่าเงินจำนวนมากมักไหลไปอยู่ในมือกลุ่มผลประโยชน์ภายในมากกว่าถูกใช้ตามแผนพัฒนาที่ประกาศไว้ความไม่ชัดเจนนี้ทำให้สถาบันการเงินระดับโลกอย่างธนาคารเพื่อการพัฒนาเริ่มชะลอและตั้งเงื่อนไขเข้มงวดจนอาจเรียก ก็ได้ว่าทำให้กัมพูชาแทบไม่สามารถเข้าถึงทุนทั้งหมดได้เลยรายได้จากการท่องเที่ยวที่เคยเป็นเสาหลักก็ยังไม่กลับมาเต็มรูปแบบแม้รัฐบาลจะทุ่มงบโปรโมทการท่องเที่ยวแต่ความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยและการลงทุนยังไม่ฟื้นจากปัญหาคาสิโนผิดกฎหมายธุรกรรมสีเทาและข่าวลือแรงงานถูกล่อลวงซึ่งทำให้ภาพลักษณ์ประเทศเสียหายหนักต่อสายตานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในขณะที่เศรษฐกิจอยู่ในภาวะเปราะบางความพยายามเคลื่อนกำลังทหารไปตามแนวชายแดนไทยเพื่อสร้างแรงกดดันหรือใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองถูกประเมินว่าสิ้นเปลืองเกินไปเพ ราะการขนย้ายยุทโธปกรณ์ต้องใช้เงินระดับ สิบ ล้านดอลลาร์ต่อครั้งและเงินจำนวนดังกล่าวไม่สามารถหาได้ ในสถานการณ์ปัจจุบันแม้ผู้นำรุ่นใหม่อย่างฮุนมาเนต จะพยายามสืบทอดภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งจากฮุนเซน แต่สถานการณ์ด้านงบประมาณบีบให้เขาต้องลดระดับการทหารและเลือกใช้วิธีการทูตมากขึ้นไม่ใช่เพราะไม่อยากแสดงพลังแต่เพราะไม่มีทรัพยากรพอที่จะทำเช่นนั้นในกลุ่มทหารอาวุโสของกัมพูชาเองก็มีความกังวลเพราะหลายหน่วยแจ้งปัญหาว่าอาวุธที่มีอายุเกิน ยี่สิบ ปีเริ่มชำรุดเพิ่มขึ้นแต่การซ่อมบำรุงถูกสั่งลดวงเงินอย่างต่อเนื่องมีแม้ก่อน ทั้งรายงานว่าบางค่ายทหารขาดอะไหล่พื้นฐานสำหรับรถหุ้มเกราะจนต้องสั่งให้พักใช้งานชั่วคราวการขาดเสถียรภาพทางการคลังนี้ทำให้ฮุนเซนไม่สามารถสั่งบุกไทยหรือปลุกกระแสชาตินิยมรุนแรงเหมือนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้อีกเพราะแม้แต่การจัดทำปฏิบัติการสมมติขั้นต้นยังต้องใช้งบประมาณมหาศาลซึ่งรัฐบาลในตอนนี้ไม่อาจแบกรับไหวทางฝั่งประชาชนกัมพูชาเองก็เริ่มตั้งคำถามว่า เหตุใดรัฐบาลไม่สามารถนำเงินเข้าประเทศได้เหมือนเมื่อก่อนหลายคนโทษว่าเศรษฐกิจพึ่งจีนมากเกินไปจนเมื่อเศรษฐกิจจีนสะดุดกัมพูชาก็พลอยได้รับผลกระทบอย่างหนักขณะที่ การลงทุนจากยุโรปและสหรัฐลดลงจนแทบหายไปจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าการปฏิเสธเงินกู้ส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะต่างชาติไม่ต้องการช่วยกัมพูชา แต่เพราะรัฐบาลไม่ผ่านเงื่อนไขด้านความโปร่งใสบริหารจัดการและความเสี่ยงคอร์รัปชันซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้กับทุกประเทศทั่วโลกสหรัฐและประเทศตะวันตกบางประเทศยังมองว่ากัมพูชามีความเชื่อมโยงแน่นแฟ้นกับจีนเกินไปโดยเฉพาะโครงการทหารบางส่วนที่ทำให้เกิดความกังวลด้านความมั่นคงในภูมิภาคทำให้การเจรจาความช่วยเหลือรอบใหม่ถูกแขวนลอยแบบไม่มีกำหนดปัญหาอีกด้านคือรายได้ ดอกภาครัฐลดลงจากภาษีและการลงทุนทั้งที่ค่าใช้จ่ายด้านสวัสดิการกลับสูงขึ้นต่อเนื่องส่งผลให้รัฐบาลต้องตัดงบหลายด้านอย่างกระทันหันรวมถึงงบเสริมความพร้อมทางทหารที่เคยใช้เป็นหมัดเด็ดในการสร้างอำนาจทางการเมืองแม้จะมีนักการเมืองบางคนพยายามเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงท่าทีแข็งกร้าวกับไทยเพื่อกระตุ้นกระแสภายในประเทศ แต่หน่วยข่าวกองทัพรายงานว่าไม่พร้อมรบและไม่สามารถเสี่ยงสร้างความไม่มั่นคงเพิ่มเติมได้ ในเวลานี้เพราะความตึงเครียดใดๆจะทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนอย่างรวดเร็วภายในประเทศกัมพูชามีเสียงบ่น เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นแต่รายได้ไม่เพิ่มตามหลายครอบครัวต้องกลับไปทำเกษตรมากขึ้นหลังจากงานโรงงานต่างชาติเริ่มลดจำนวนลงเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจโลกและปัญหาภายในประเทศเองสัญญาณชัดเจนอีกข้อคือค่าเงินเรียลอ่อนค่าลงต่อเนื่อง ทำให้ต้นทุนการนำเข้าพุ่งขึ้นโดยเฉพาะน้ำมันและสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ต้นทุนการเคลื่อนกำลังทหารเพิ่มสูงขึ้นไปอีกนักวิชาการด้านความมั่นคงกล่าวว่า หากกัมพูชาตัดสินใจส่งทหารจำนวนมากมายังชายแดนไทยจึงจะทำให้พันธมิตรต่างชาติประเมินว่ากัมพูชากำลังใช้งบประมาณอย่างไม่รับผิดชอบและอาจยิ่งลดความช่วยเหลือในอนาคตด้านไทยเองแม้ จะจับตาการเคลื่อนไหวของกัมพูชาอย่างใกล้ชิดแต่ก็ประเมินสถานการณ์ว่าโอกาสเกิดการยั่วยุทางทหารมีน้อยมาก เนื่องจากกัมพูชาขาดกำลังด้านงบประมาณและยุทโธปกรณ์ที่จะรักษาการปะทะยืดเยื้อในหมู่นักการทูตอาเซียนมีความเห็นตรงกันว่าสิ่งที่กัมพูชาต้องเร่งทำไม่ใช่การสร้างความตึงเครียดกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่คือการกอบกู้ความน่าเชื่อถือทางเศรษฐกิจและชะลอภาระหนี้ที่กำลังพุ่งสูงอย่างน่าเป็นห่วงปัญหาอีกด้านที่ถูกเปิดเผยคือโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน หานอหลายโครงการถูกหยุดชะงักเพราะไม่มีเงินจ่ายผู้รับเหมาส่งผลให้เศรษฐกิจ ในภูมิภาคต่างๆหยุดนิ่งและเกิดความไม่พอใจในประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆมีรายงานว่ารัฐบาลเริ่มเจรจากับจีนเพื่อขอกู้เงินเพิ่มเติมแต่จีนเองก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะปล่อยเงินจำนวนมากเหมือนในอดีตเนื่องจากเศรษฐกิจจีนกำลังประสบปัญหาอย่างหนักโดยเฉพาะในภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ยังไม่ฟื้นตัวเสียงวิจารณ์ภายในพรรค ซี พี พี เองก็มีมากขึ้น โดยบางกลุ่มมองว่ารัฐบาลควรลดความพึ่งพาการลงทุนต่างชาติบางกลุ่ม และหันกลับมาแก้ปัญหาภายในเช่นการคอร์รัปชันและการไหลออกของทุนผิดกฎหมายบรรยากาศเช่นนี้ทำให้ผู้นำกัมพูชารู้ดีว่าการสร้างความตึงเครียดชายแดนกับไทยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจะยิ่งทำให้สถานะเศรษฐกิจอ่อนแอลงมากกว่าเดิม เพราะความขัดแย้งแม้เพียงเล็กน้อยจะกระทบการค้าการท่องเที่ยวและการลงทุนโดยตรงนักวิเคราะห์ชี้ว่าเศรษฐกิจที่อ่อนแอของกัมพูชาส่งผลให้รัฐบาลจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงความเสี่ยงสูงทุกชนิดแม้กระทั่งการซ้อมรบขนาดใหญ่ก็ถูกยกเลิกไปหลายครั้งเพราะไม่มีงบประมาณมากพอ ทำให้ขีดความสามารถของกองทัพลดลงอีกขั้นภาคเอกชนในกัมพูชาเริ่มเตือนว่า หากรัฐบาลยังไม่ดำเนินการปฏิรูประบบการเงินและลดภาระหนี้ภาพลักษณ์ประเทศจะยิ่งทรุดหนักและอาจส่งผลให้การเข้าถึงเงินทุนในอนาคตยากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเหตุการณ์สำคัญล่าสุดคือการที่สถาบันการเงินบางแห่งกำหนดอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นสำหรับโครงการที่รัฐบาลเสนอซึ่งเป็นสัญญาณว่าระดับความเสี่ยงของประเทศเพิ่มขึ้นและทำให้ต้นทุนการกู้สูงจนรัฐบาลไม่กล้าเดินหน้าหลายโครงการการที่กัมพูชากู้ได้จริงเพียง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์จากที่ต้องการกว่า สามพัน ล้านทำให้เกิดคำถามใหญ่ในสังคมว่าทำไมโลกไม่ช่วยเราแต่คำตอบที่ตรงที่สุดคือประเทศต่างๆต้องการเหตุ หาราปฏิรูปและความโปร่งใสก่อนไม่ใช่เพียงการอัดเงินเข้ารัฐบาลโดยไม่มีหลักประกันการใช้จ่ายที่เหมาะสมในหมู่ประชาชนเริ่มมีการพูดถึงว่ารัฐบาลควรหันไปจับมือประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างไทยและเวียดนามมากขึ้น เพราะทั้งสองประเทศมีบทบาททางเศรษฐกิจสำคัญและสามารถช่วยสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคได้ดีกว่าการพึ่งพามหาอำนาจเพียงประเทศเดียวผลลัพธ์ของสถานการณ์นี้คือการที่กัมพูชาไม่สามารถก้าวสู่ท่าทีแข็งกร้าวหรือส่งกำลังพลจำนวนมากไปกดดันชายแดนไทยแบบในอดีตได้อีกต่อไปเพราะทุกการเคลื่อนไหวต้องผ่านการคำนวณต้นทุนที่สูงเกินกว่า ว่ารัฐบาลจะรับไหวท้ายที่สุดภาพรวมทั้งหมดสะท้อนความจริงว่าปัญหาเศรษฐกิจและความน่าเชื่อถือคือสิ่งที่ผู้นำกัมพูชากลัวมากกว่าสงครามเพราะหากผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเศรษฐกิจที่อ่อนแรงอยู่แล้วอาจพังครืนลงทันทีและส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลอย่างไม่อาจคาดเดาและนี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมคำว่าฮุนเซนสั่งบุกไทยหรือกัมพูชาพร้อมเปิดศึกจึงแทบไม่มีทางเป็นจริงในสถานการณ์ปัจจุบันแม้จะมีข่าวลือมากเพียงใดแต่ข้อเท็จจริงด้านเศรษฐกิจชี้ชัดว่ากัมพูชากำลังถังแตกจนไม่สามารถเสี่ยงแม้กระทั่งการขยับทหารขนาดเล็กด้วยซ้ำสถานการณ์ทางการคลังที่บอบช้ำของกัมพูชาทำให้หลายฝ่ายภายในประเทศเริ่มตั้งคำถามว่ารัฐบาลอาจประเมินศักยภาพของตนสูงเกินจริงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลายโครงการที่เคยประกาศว่าจะดึงเงินลงทุนมหาศาลเข้าประเทศยังไม่ปรากฏผลเป็นรูปธรรมขณะที่ต้นทุนในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องกลับยิ่งกดดันงบประมาณอย่างหนักความหวังหนึ่งเดียวที่รัฐบาลเคยยึดคือการเติบโตจากเขตเศรษฐกิจพิเศษแต่เมื่อการลงทุนลดลงอย่างกระทันหันโรงงานบางแห่งเริ่มทยอยปิดตัวทำให้แรงงานจำนวนมากต้องเดินทางกลับบ้านเกิดและไม่มีรายได้ที่เพียงพอการว่างงานที่สูงขึ้นจึงกลายเป็นชนวนความไม่พอใจต่อรัฐบาลโดยตรงบริษัทต่างชาติรายงานตรงกันว่าปัญหาค่าใช้จ่ายใต้โต๊ะยังคงเป็นอุปสรรคใหญ่ในการทำธุรกิจในกัมพูชาทำให้นักลงทุนใหม่ลังเลที่จะเข้ามาตั้งฐานการผลิตแม้ค่าแรงจะถูกกว่าหลายประเทศในอาเซียนก็ตามสิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าการแก้ไขโครงสร้างภายในยังคงเป็นเรื่องที่รัฐบาลไม่สามารถทำได้อย่างจริงจังความสัมพันธ์ระหว่างนักลงทุนจีนกับชนชั้นนำกัมพูชาที่แน่นแฟ้นมาตลอดทศวรรษกลายเป็นประเด็นที่ชาวต่างชาติจับตามองมากขึ้นเมื่อพบว่าหนี้จากจีนได้เพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่สูงมากจนใกล้ แต่ระดับเสี่ยงทำให้การเจรจากับสถาบันการเงินอื่นๆ ยิ่งเป็นไปได้ยาก เพราะไม่มีใครอยากปล่อยกู้ให้ประเทศที่กำลังพึ่งพาหนี้มากเกินไปในด้านการเมืองภาพลักษณ์ของฮุนมาเนตก็เริ่มถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้นแม้เขาจะพยายามสร้างบารมีแบบฮุนเซน แต่ยุคสมัยต่างกันความคาดหวังของประชาชนก็เปลี่ยนไปการบริหารประเทศในปีที่เศรษฐกิจเปราะบางเช่นนี้ทำให้ความนิยมของรัฐบาลลดลงอย่างเห็นได้ชัดสภาวะเช่นนี้ทำให้นักวิเคราะห์เชื่อว่าการสร้างความตึงเครียดกับไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ จะเป็นดาบสองคมเพราะนอกจากจะไม่ช่วยยกระดับ ฮับความนิยมภายในประเทศแล้วยังอาจทำให้การต่างประเทศของกัมพูชาถูกโดดเดี่ยวมากกว่าเดิมหลายเสียงภายในประเทศเริ่มพูดอย่างตรงไปตรงมาว่ากัมพูชาต้องการการปฏิรูปเชิงลึกมากกว่าการสร้างภาพว่าประเทศกำลังก้าวสู่ความมั่นคงทางการเมืองเพราะความเป็นจริงคือโครงสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาการลงทุนภายนอกมากเกินไปกำลังสั่นคลอนแบบไม่เคยปรากฏมาก่อนคณะกรรมาธิการด้านเศรษฐกิจของรัฐสภากัมพูชาบางส่วนเริ่มแสดงท่าทีเปิดเผยว่าการพึ่งจีนเพียงประเทศเดียวไม่ใช่ทางออกระยะยาวเพราะหากจีนเกิดปัญหาใดๆไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจหรือการเมือง กัมพูชาจะตกอยู่ในสภาวะเสี่ยงทันทีซึ่งกำลังเกิดขึ้นจริงในตอนนี้ความเปราะบางทางเศรษฐกิจ ยังส่งผลให้รัฐบาลต้องลดงบด้านการศึกษาสาธารณสุขและสวัสดิการสังคมทำให้ผู้คนเริ่มรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตลดลงอย่างรวดเร็วนี่คือชนวนที่ทำให้ความไม่พอใจต่อรัฐบาลเพิ่มขึ้นแบบเงียบๆความพยายามของรัฐบาลในการประชาสัมพันธ์ว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวกลับไม่ได้ผลเพราะข้อมูล จากองค์กรระหว่างประเทศในปีล่าสุดชี้ชัดว่าการเติบโตฮวบ และการคาดการณ์ในอนาคตยังอยู่ในระดับต่ำมากจนเป็นห่วงในหลายจังหวัดชายแดนมีรายงานว่าแรงงานเริ่มย้ายออก กันนอกประเทศมากขึ้นโดยเฉพาะเข้าสู่ไทยและเวียดนาม เนื่องจากรายได้ในประเทศไม่พอเลี้ยงครอบครัวปรากฏการณ์นี้สะท้อนความจริงที่รัฐบาลไม่อยากยอมรับว่าเศรษฐกิจกำลังตกต่ำจริงกองทัพกัมพูชาจึงมีภาระมากขึ้น เพราะต้องจัดสรรงบเพื่อดูแลกำลังพลที่มีรายได้ไม่เพียงพอ ภายในค่ายทหารหลายแห่งมีรายงานว่าอาหารการกินถูกลดคุณภาพลงอย่างชัดเจน ซึ่งส่งผลต่อขวัญกำลังใจในระดับน่าวิตกการเปิดศึกกับไทย ในช่วงเวลานี้จะไม่ต่างอะไรจากการทำลายเศรษฐกิจตัวเอง เพราะการค้าชายแดนระหว่างไทยกัมพูชามีมูลค่ามหาศาลต่อปีหากความตึงเครียดเพิ่ม นำขึ้นจนเกิดการปิดด่านหรือจำกัดการค้าจะยิ่งทำให้กัมพูชาขาดรายได้ ในทันทีขณะเดียวกันไทยเองก็เป็นประเทศที่แรงงานกัมพูชาจำนวนมากต้องเดินทางไปทำงานหากพรมแดนตึงเครียดจนปิดรับแรงงานเหล่านี้ จะไม่มีทางเลือกซึ่งจะยิ่งซ้ำเติมปัญหาความยากจนภายในประเทศภาคธุรกิจในกัมพูชาต่างหวั่นว่า หากมีความตึงเครียดกับไทยเพิ่มขึ้นการนำเข้าสินค้าจากไทยที่ถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของตลาดภายในจะต้องหยุดชะงักส่งผลให้เงินเฟ้อพุ่งขึ้นอีกหลายเท่าจนอาจกลายเป็นวิกฤต ในชั่วข้ามคืนนอกจากนี้ยังมีความกังวลว่า หากรัฐบาลใช้ท่าทีแข็งก่อน ห้าวกับไทยหรือเวียดนามอาจทำให้สองประเทศลดความร่วมมือตามกรอบอาเซียน ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการค้าชายแดนการขนส่ง และพลังงานที่กัมพูชาไม่สามารถขาดได้สถานการณ์นี้ยังทำให้ความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างประชาชนต่อรัฐบาลลดลง เพราะผู้คนรู้สึกว่าผู้นำพยายามปกปิดข้อมูลทางเศรษฐกิจจริงๆ และสร้างภาพว่าทุกอย่างยังปกติทั้งที่ชีวิต ความเป็นอยู่ของผู้คนในพื้นที่ต่างๆ กลับเลวร้ายลงเรื่อยๆ หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า หากกัมพูชาต้องการเงินกู้จำนวนมากถึง สามพัน ล้านดอลลาร์แต่กลับได้จริงเพียง ห้าสิบ ล้านนั่นหมายถึงประเทศกำลังถูก โลกส่งสัญญาณเตือนแรงที่สุดว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนนโยบายการไม่สามารถกู้เงินได้ทำให้โครงการปรับปรุงถนน และระบบชลประทานต้องหยุดชะงักส่งผลให้เกษตรกรไม่สามารถขนส่งผลผลิตได้ตามปกติ และอาจทำให้เศรษฐกิจในชนบททรุดตัวลงมากกว่าเดิมสถานีข่าวบางแห่งในกัมพูชารายงานว่าโรงไฟฟ้าหลายแห่งเริ่มมีปัญหาในการซื้อเชื้อเพลิงสำรอง เนื่องจากงบจัดซื้อถูกตัดทำให้หลายจังหวัดต้องเจอไฟดับเป็นช่วงๆ ซึ่งกระทบต่อโรงงานขนาดเล็ก โดยตรงสภาพเช่นนี้ทำให้ประชาชน เริ่มรู้สึกว่ารัฐบาลควรให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจมากกว่าการปลุกกระแสการเมือง องค์ระหว่างประเทศเพราะปัญหาปากท้องคือสิ่งที่กระทบชีวิตจริงของพวกเขามากที่สุด มีรายงานว่ารัฐบาลพยายามเร่งเก็บภาษีมากขึ้นจากธุรกิจขนาดเล็ก ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการจำนวนมากไม่พอใจ เพราะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวทำให้รายได้ลดลงแต่ภาระภาษีกลับสูงขึ้นบรรดานักวิชาการต่างประเทศเริ่มมองว่า หากกัมพูชาไม่สามารถฟื้นฟูเสถียรภาพทางเศรษฐกิจได้ภายใน สองถึงสาม ปีอาจเสี่ยงต่อการถูกจัดอยู่ในประเทศกลุ่มความเสี่ยงสูงทางการคลัง ซึ่งจะยิ่งทำให้การเจรจากู้เงินแทบเป็นไปไม่ได้เลยกองทัพเองก็เริ่มเผชิญปัญหาขวัญกำลังใจ เพราะงบประมาณฝึกซ้อมลด ลงทำให้ประสิทธิภาพการรบถดถอย แม้รัฐบาลจะไม่พูดถึงเรื่องนี้แต่ภายในกองทัพรู้ดีว่า ตนเองไม่พร้อมสำหรับการปะทะกับประเทศเพื่อนบ้านการสร้างภาพว่ากัมพูชามีความพร้อมทางทหาร จึงเป็นเพียงกลยุทธ์ภายในประเทศเท่านั้น ไม่ได้มีน้ำหนักเพียงพอสำหรับการขยายผลสู่ระดับภูมิภาค เพราะเมื่อเทียบขีดความสามารถจริงกัมพูชายังห่างจากไทยและเวียดนาม หลายขั้นในระยะนี้นักวิจารณ์จำนวนไม่น้อยเห็นตรงกันว่าฮุนมาเนต จะต้องลดท่าทีแข็งกร้าว ในเวทีระหว่างประเทศเพื่อแลกกับความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจจากหลายประเทศ ไม่เช่นนั้นกัมพูชาอาจถูกโดดเอ ดียูมากกว่าที่เป็นอยู่ผู้นำในระดับจังหวัด เริ่มเรียกร้องให้รัฐบาลกลางจัดสรรงบเพิ่มเพื่อแก้ปัญหาชาวบ้านแต่งบประมาณกลับไม่เพียงพอทำให้ความไม่พอใจเริ่มส่งเสียงดังขึ้นในหลายพื้นที่ ซึ่งอาจกลายเป็นแรงกดดันทางการเมืองที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือรัฐบาลกัมพูชารู้ดีว่าการเปิดศึกหรือสร้างความตึงเครียดกับไทยจะเป็นหายนะทางเศรษฐกิจทันที เพราะกัมพูชาไม่มีทรัพยากรพอจะรับผลกระทบแม้เพียงเล็กน้อยท้ายที่สุด การที่กัมพูชากู้ได้เพียงเศษเสี้ยวของที่ต้องการเป็นเหมือนกระจกสะท้อนว่าโลก ต้องการเห็นการปฏิรูปก่อนจะยื่นมือเข้าช่วยและนี่คือความจริงที่ฮุนเซนและฮุนมาเนตต้องยอมรับแม้จะไม่อยากพูดออกมาต่อหน้าประชาชนก็ตาม